โอ้ โอ้ยออกก้อนซ้ำ <laughs> เฮ้ยว่าเดี๋ยวช็อตเด็ดนะ เดก้าครับเดก้า ตัวแรงครับตัวแรง ไปซ้ำ อืออาอืออา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ เจอกันในยามบ่ายครับยามค่ำ บ่าย4 โมงเย็น5 โมง 4 โมง 5 โมงนะครับ อู้เจอกันครับ <laughs> ต่อยครับต่อยแน่นะวะ อยู่กับ เจ้า Komatsu ครับ Komatsu PC60 รุ่น 5 ครับ ตัวเล็กแต่จวดนะครับนี่เล็กพริกขี้หนูครับฉายาเขา โอ้ <laughs> โยกไปได้อีหลีวะ ดูรอยเดก้าออกครับ เทคนิคสูงครับ เทคนิคคนขับต้องดีครับ โยก ไม่ให้ล้อฟรีครับ ค่อยๆโยกค่อยๆโยกออกได้เฉยเลยครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มาดูเจ้าตัวเล็กครับ PC60 Komatsu เก่านอกครับ เห็นสภาพอย่างนี้นี่เครื่องไม่มีโหลดครับ ตักได้แบบชิวๆเลยครับสายดันจก ไม่มีสะดุดครับ เห็นสภาพนี่ยอมแพ้แต่ว่าดูการทำงานแล้วนี่ ผ่านฉลุยเลยครับ เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยนี่ให้เต็ม 100% ไปเลยครับรถคันนี้ สภาพอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ครับ ดูครับดูการทำงานครับดูเครื่องครับไม่มีโหลดเลยครับ ไม่ควันนะครับควันไม่เยอะไม่มีเลยแหละครับ ไม่มีเทอร์โบครับเครื่อง4 สูบธรรมดา โอ้ถ้าตักได้ขนาดนี้ผมว่ามันไม่โหลดนะครับเนี่ยถือว่าเป็นปกติเลยครับ เอา จะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ จะถอยรถมาเอาดินครับ อยู่กับเจ้า FRR 210 Max Torque ครับ Isuzu เที่ยวแรกก็เอาเรื่องเลยครับ ถอยหนักเกินไป เข้าลึกไป ติดครับดินทรายครับ ลงโนนด้วยครับโอ้ยลงหลุมครับ เทลงหลุม ไปหรือยังพ้นหรือยัง เดี๋ยวถอยดูครับ หลบออกหลุมที่เขาติดก่อนครับ เดี๋ยวจะเยอะกันอยู่นี่ แต่เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ มีฟอร์ด 6610 หรือเปล่า มองไกลๆน่าจะใช่นะครับทำงานอยู่ข้างๆเลย พอดีฟ้าฝนลงครับ ฟ้าครึ้มฟ้า ร้องฟ้าผ่าเลยครับ ดูครับ ดูก้อนเมฆ รถไถกลัวฝนครับ ก็เลย เพนก่อนครับ ไม่ได้ไปถ่ายเลยครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ จะให้ดูการทำงานของรถขุดครับ Komatsu ครับ PC60 รุ่น 5 ครับ ของเราก็อยู่กับเจ้า FRR ครับ 210 Max Torque Isuzu 210 แรงครับ ดินทรายเนียนๆครับวันนี้ ทรายละเอียดเนียนๆเลยครับ สวยครับดินสวยครับ ถมที่ถม ถนนทางเข้าหมู่บ้าน เวลาฝนตกนี่ ถ้าเป็นดินโคลนดินตมครับ เดินก็ไม่ติดเท้าครับ ถ้าดินอย่างนี้ครับดินสวยครับ เป็นดินทรายสวยมากเลย สวยงามครับ โอ้ฝนลินฝนลิน ฝนตกพรำพรำ ใกล้จะเต็มแล้วครับ นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปเสียแสงคนขับแมคโครครับ <laughs> เฮ้อเฮ้อ <laughs> ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ออกตัวไปก่อน รอดไหม เบาๆครับค่อยๆออกไป ไม่มีปัญหาครับ โอ้ยสับซ้อน เกือบไม่รอด คือทางมันแข็งอยู่นะครับแต่ว่า หยุดรถปุ๊บรถก็หยุด ปั๊บ สับไม่ทันสับเกียร์ไม่ทันนี่คือ ต้องมีการถอนตอสักหน่อย หรือไม่งั้นก็ลุ้นว่ารถจะติดไหม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับลาบ่อยแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอา เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวหาช็อตเด็ดๆให้ดูครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ